ครับนิสสันนาวาร่าคันนี้ครับเพิ่งเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกับเราไปเนาะตอนนี้ช่างจันจับดูเครื่องแล้ว รถฟ้องมาว่ากินยางด้านในนะครับด้านซ้ายด้านขวากินด้านในนะครับทีนี้ช่างจันก็เลยไปก้มดูใต้ท้องรถ ไปเจ้าของรถไปข้างหน้าเลยครับไปดูใต้ท้องรถจะชี้ให้เบิ้ง ทำไมถึงบอกว่ารถคันนี้มันกินยาง ถ้าเราตั้งศูนย์ไปมันก็ช่วยได้ประมาณ 50% นะครับแต่ ทำยังไงจะได้ 100% อันนี้นะครับ อันนี้ตัวตั้งศูนย์ครับนี่ครับมืดมองไม่เห็นนี่ครับตัวตั้งศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวตั้งศูนย์คือมันตั้งดึงปีกนกเข้าข้างในสุด เพื่อจะให้ปีกนกเข้าในปุ๊บ ข้างล่างเข้าข้างบนออก แต่มันยังเข้าไม่พอเพราะมันสุดแล้ว ตัวนี้ตั้งสุดแล้วนะครับพี่น้องนี่ตั้งสุดแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันก็เลยทำให้กินยางพอตั้งสุดแล้วก็ยังกินยางอยู่ วิธีที่สองเขาก็เลยคุยกันว่าต้องดัดคอม้าแต่ช่างจันมองดูรถคันนี้แล้วช่างจันจะให้ความรู้นะ อันนี้ถ้าดัดคอม้าเสียของครับ นี่ครับ FC ครับมาดูตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ของเรามันเป็นยางใหญ่ แม็กใหญ่ยางใหญ่แม็กสวย ถ้าเราไปดัดคอม้า มันก็ได้แค่ดัดแต่ถ้าเรายกหน้าขึ้นสักนิดนึง แค่ยกหน้าขึ้นมันก็ไม่กินยางแล้วพอเรายกหน้าขึ้นมาสัก1 นิ้วหรือ2 นิ้วเนี่ย ล้อมันจะแบะออกมาข้างนอกทำให้รถคันนี้มันกินยางด้านนอกประมาณ 20% จากนั้นเราก็ตั้งศูนย์กลับคืนมาตำแหน่งกลางเห็นไหม คำว่ากินยางปุ๊บก็จะหาย ตอนนี้รถมันกินยางด้านใน 50% อยู่
แม่น
เพราะมันตั้งสุดแล้ว ตั้งมากกว่านี้คือตั้งไม่ได้แล้ว
เออ
เพราะมันตั้งสุดแล้ว ถ้าเราตั้งตำแหน่งกลางก็กินด้านใน 100% ถ้าตั้งศูนย์ตำแหน่งกลางกินยางด้านใน
ครับ
100% แต่พอตั้งสุดแล้วก็ยังกินด้านใน 50% คือสุดแล้วก็คือสุดทีนี้พอวิธีแก้ด้วยการ มองภาพรวมเนาะ หลัง ล้อใหญ่หน้าล้อใหญ่ถ้าเรายกขึ้นสักนิดนึง หล่อเลย หนึ่งได้ความสวยสอง ได้แก้ปัญหาเรื่องกินยางตรงจุดนิสสันนาวาร่าทุกคันนะครับที่บอกว่าไปตั้งศูนย์ที่ไหนก็ไม่หายกินด้านในเหมือนเดิมไปตั้งศูนย์กี่ที่ก็กินด้านในเหมือนเดิมมันก็กินเดี๋ยวเพราะมันตั้งสุดแล้วอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
มันตั้งสุดแล้วมันก็ต้องกินเหมือนเดิมจะให้มันหายมันไม่หายหรอกเพราะมันตั้งสุดแล้ว
เออ
มันก็กินด้านใน 50% แต่ถ้าอยากให้มันหายแบบถาวรเลยคือยกหน้าขึ้น นะครับยกหน้าขึ้นอีกหน่อยนึงพอยกหน้าขึ้นปุ๊บล้อมันก็จะออกมาข้างนอก มันก็กินด้านนอก 20% แล้วก็ตั้งคืนมันสามารถ สวิงได้เห็นไหม นี่คือ การตั้งศูนย์แล้วจะจบ นะถ้าวันนี้เรามีงบเราก็ทำไปเลยถ้าไม่มีงบเราก็ใช้ไปก่อนวันไหนเราว่างเราค่อยมา ทำเอาเป็นว่าแนะนำแบบนี้ดีไหม นี่คือชัดเจนเพราะ
ถ้าเฮ็ดแบบนั้นจบเลยแม่นบ่
ก็จบเลยครับผม
เอาล่ะ
เพราะว่ามันตั้งศูนย์แล้ว จากที่หลายๆคนบอกว่าช่าง ทำไมเขาตั้งไม่หายทีอ่ะไปตั้งมาหลายที่แล้ว มันก็ไม่หายเพราะมันตั้งสุดแล้ว <laughs>
เปลี่ยนโช้คแล้วก็ยกขึ้นนิ้วหนึ่ง
เออ
งบมันสิหลายปานใดล่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่จะเอามาใส่ให้เนาะโอเค